อีกหนึ่งคดีที่มีความคืบหน้าคือการขยายผลกรณีอดีตพระคมยักยอกเงินวัดนะครับกองปราบไปจับพระเพิ่มได้อีก 5 รูป คนขับรถได้อีก 1 คน และมีทรัพย์สินเพิ่มกว่า 100 ล้านครับ สร้อยคอทองคำแหวนทองคำและเงินสดอีกเป็นจำนวนมากนะครับเหล่านี้เป็นของกลางที่ตำรวจกองปราบสามารถตรวจยึดมาได้ในคดีอดีตพระคมและพวกร่วมกันยักยอกเงินวัดป่าจังหวัดนครราชสีมาพร้อมเข้าจับกุมผู้ร่วมกระบวนการเพิ่มอีก 6 คนทำให้ตอนนี้มีผู้ต้องหาในคดีทั้งหมด 9 คนแล้วนะครับพลตำรวจตรีมนตรีเทศขันธ์ผู้บังคับการกองปราบปรามระบุว่าจากการสอบสวนกลุ่มผู้ต้องหาที่เข้าจับกุมวันนี้เบื้องต้นทั้งหมดให้การภาคเศษคือยอมรับว่าร่วมกันเอาทรัพย์สินของมีค่าของวัดไปซุกซ่อนตามสถานที่ต่างๆรอบวัดจริงๆแต่ที่ทำไปเพราะทำตามคำสั่งของอดีตพระคมตอนนั้นไม่ทราบว่าอดีตพระคมมีเจตนาอย่างไร ทางเจ้าหน้าที่ไม่ปักใจเชื่อ ทางนี้ยังสามารถติดตามยึดทรัพย์สินเพิ่มได้อีกหลายรายการรวมมูลค่ากว่า 100 ล้านบาท อย่างไรก็ตามในส่วนของมูลค่าทรัพย์ที่ยึดได้ทั้งหมดตอนนี้ประเมินคร่าวๆอยู่ที่ 280 ล้านแล้วนะครับส่วนจะมีการแปรสภาพเป็นอสังหาริมทรัพย์ด้วยหรือไม่อย่างไรต้องขอเวลาตรวจสอบก่อนครับ